สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ ขณะนี้เราอยู่กันที่ชั้นใต้ดินของศูนย์การค้า JJ Mall จตุจักรติดแอร์เช่นเคยค่ะ แล้วก็วันนี้นะ ใครกำลังมองหาชุดเครื่องนอนสินค้าผ้าบ้านสปาโรงแรมนะคะพลาดไม่ได้นะคะวันนี้ เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโฮเทลพอนะคะ ที่ห้อง G180 ค่ะ ข้างในร้านนะจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมสินค้าข้างในร้านพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศที่ร้านค่ะ มีสินค้าหลากหลายมากมายเลยนะคะจ้าเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ต้องขออนุญาตพาคุณผู้ชมเข้ามาชมสินค้าภายในร้านนะคะ แล้วก็รบกวนพี่ช่วยแนะนำสินค้าภายในร้านให้หน่อยค่ะ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะ
ได้เลย ได้เลย
เห็นมีสินค้าเยอะแยะมากมายน่าสนใจมากเลยนะคะ
มาเริ่มสวัสดีนะครับคุณผู้ชมก็มาเริ่มกันที่หลักๆของเราเนี่ยก็จะเป็นสินค้าสำหรับผู้ประกอบการโรงแรมนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าสำหรับที่ใช้ในบ้านด้วยนะครับ
ค่ะอืม
ก็คือไม่ใช่โรงแรมก็สามารถมาซื้อเป็นลูกค้าเราได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
เอาที่อะไรก่อนดีอะเริ่มจากแบ่งเป็นห้องๆไปก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
มันก็จะเป็นเซตสำหรับห้องนอนก่อนแล้วกันนะครับ ห้องนอนก็จะเป็นพวกผ้าปูที่นอนเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ
ต้องส่วนเน้นส่วนนี้นะคะ
ใช่ ก็จะเริ่มที่หมอน
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้ก็จะมีหมอนที่เป็นสเปคที่โรงแรมใช้นะครับเขาเรียกว่าหมอนขนห่านเทียม
อืม ค่ะ
นะครับ เป็นหมอนไมโครไฟเบอร์
ค่ะ
นะเส้นใยก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะโห
นะครับ
อันนี้มันมีข้อดียังไงคะ
มันจะมีความทนทานมีคุณภาพสูง แล้วก็ลักษณะของเส้นใยไมโครไฟเบอร์หรือขนห่านเทียมเนี่ยจะไม่มีกลิ่นอับ
ค่ะ
นะฮะไม่เหมือนกับขนเป็ดที่เป็นขนเป็ดธรรมชาติ
อืม ค่ะ
นะฮะมันก็เป็นเทคโนโลยีที่เขาทำมาใหม่
ค่ะ
นะ
อือหือ
เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องมีขึ้นราอะไรพวกนี้นะครับ
อืมก็ใครที่มีปัญหาเรื่องหมอนขึ้นราอะไรอย่างนี้ก็ใช้เป็นตัวนี้แทนได้เนาะ
หรือใครต้องการนอนแบบพรีเมียมโรงแรม5ดาว6 ดาวเงี้ยก็อย่างนี้เลย
<laughs> โอเค ก็ นอนอยู่บ้านอารมณ์เหมือนอยู่โรงแรมอย่างนี้เนาะ
ใช่เราเนี่ยเป็นผู้ผลิตหมอนเองด้วย
<laughs> ก็ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็ตามป้ายนะครับ
ค่ะ
ก็จะ
ก็ตามนี้เลย
ใช่
ก็ไม่ได้ถือว่าแพงนะคะ ก็สำหรับหมอนเกรดพรีเมียมเนาะ
ใช่ซึ่งเราก็ผลิตให้หลาย
อืม
ๆ แบรนด์ที่เอาไปจำหน่ายตามห้าง
ค่ะ
ต่างๆด้วย
อืม
นะครับ
แล้วอย่างนี้หนูเห็นมีหลายอย่างเลย มีตัวไหนอยากแนะนำเพิ่มค่ะ
ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือ topper นะอันนี้ก็
นี่นะคะตัวนี้
อยากจะนำเสนอมันก็จะมี2
ก็คือเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่าเป็นตัวที่วางรองจากที่นอนเนาะ
ใช่เพื่อให้
เพื่อเสริมที่นอน
นอนสบายขึ้นอะไรเงี้ยดูดวิญญาณดูดวิญญาณ
ค่ะ <laughs> แบบปกติก็โดนดูดอยู่แล้ว ถ้าตัวนี้เข้าไปคือไม่ได้ไปไหนกันเลยทีเดียว
<laughs> ใช่แล้ว
<laughs> แล้วของที่นี่คือดียังไงคะพี่
นะครับ มันก็เป็น topper อันนี้จะเป็นข้างบนจะเป็นสเปคขนห่านเทียม
ค่ะ
นะครับเขาก็จะมีความนุ่มความละมุนความดูดวิญญาณนะสบาย
ค่ะ
นะฮะอยากรู้ก็ต้องซื้อไปนอนดู
แล้ว ใช่นะยังไงก็ต้องมาซื้อไปลองเองนะคะถึงจะรู้ว่า
นะครับ ใช่
มันดูดวิญญาณจริงหรือเปล่านะ
ราคาเนี่ยอาจจะดูว่าเอ้ยสูงกว่า หลายๆ topper นะฮะซึ่งเราก็มี2เกรดให้เลือกนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมนะครับกับข้างล่างนี่ก็จะเป็นเกรด
ค่ะ
standard ธรรมดาซึ่งโชว์มานานแล้ว นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะตกแค่1,000 กว่าบาทเองในขณะนี้ 2,000 กว่าบาท
อ๋อขอลองสัมผัสดูนะคะ
อันนี้มันก็จะเด้งนุ่มประมาณหนึ่งแล้ว
อืมก็จะ ต่างกันมากเลยนะพี่พอจับแล้วอันนี้จะดูแบบมีความละเอียดกว่าเยอะเลย
ผ้านี่ก็จะเป็นผ้า cotton down proof ซึ่งก็กันไรฝุ่นด้วย
ค่ะ
นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาภูมิแพ้เอยอะไรเอยเงี้ย
อืม
ก็ใช้ได้
ค่ะ
ครับ
อืมมี
อยากให้แบบ perfect มีที่นอนของเราแบบ perfect อัปเกรดการนอนไปเลยไหม ก็เริ่มตั้งแต่ที่นอนที่ดีก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้จะจบไหมเนี่ยถ้าเกิดพูดทั้งหมด
อืม
อาจจะไม่จบ
<laughs> คงจะเยอะไปนะคะ
ใช่ครับ
จะให้ดีต้องมาลองซื้อไป
ก็มาชมได้
ใช้เองนะ
ไม่ hard sell เลยนะครับก็เชิญมาเลยครับ
อืมราคาก็แตะต้องได้กับคุณภาพที่แบบพรีเมียมจริงๆนะคะ
ก็เป็นสินค้าที่ลูกค้าเป็นโรงแรม2ดาว3ดาว4ดาว5ดาว
ค่ะแล้วอย่างนี้โรงแรมเขาจะแบบซักบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอะไรไหมคะ
ครับ ถ้าโรงแรมซักเนี่ยอายุการใช้งานก็จะอยู่ประมาณปีหนึ่งเนาะปีถึงปีครึ่งซึ่งก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้ว
แบบ อื เพราะว่าเหมือนโรงแรมเขาจะใช้แบบเป็นเครื่องปั่น
ใช่
รวมๆด้วยแต่เรา
ใช่เพราะถ้าเราไปนอนแล้วมันเปื่อยยุ่ยผ้าปูเงี้ยเราก็ไม่โอเคใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
แต่มันก็อยู่ในเกรดที่โรงแรมใช้เนาะ
แต่ถ้าเกิดใช้ในบ้านเนี่ยอย่างส่วนตัวของพี่ใช้เองก็7 เดือนเอ้ย7 ปี
7 ปีถือว่าคุ้มมากๆนะคะ
เพราะไม่ค่อยซักไง
<laughs> ก็อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ
แล้วแต่คนครับ
<laughs> แต่โรงแรมก็ใช้ได้เนาะ โอเค
7 ปีนี่ไม่ขึ้นขุยนะ
ไม่ขึ้นขุยไม่เป็นไรเลยคือดีทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ
เออ สงสัยแม่บ้านดูแลดี
<laughs> ก็เนาะ ก็อันฝั่งนี้จะเป็นอะไรคะพี่
อันนี้เป็นชุดคลุมอาบน้ำครับสำหรับแบบโรงแรม
อ๋อเป็น bathrobe เนาะมีหลากหลายสีให้เลือก
สำหรับใส่ สำหรับลงเล่นน้ำก่อนอะไรเงี้ยหรือเป็นพูลวิลล่าหรือต้องการยกระดับให้มันดูหรูหราขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มี option ที่ครบขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็สำหรับนวดน้ำมันอะไรเงี้ยก็จะใช้สเปคประมาณนี้กัน
อันนี้เห็น อ๋อมันจะเป็นผ้าต่างกันใช่ไหมคะอัน
ร้านนวด ใช่จริง
สำหรับพูลวิลล่ากับสปานี่นะมันต่างกันยังไงคะพี่
ใช่ครับ อันนี้เรียกว่าผ้า dobby นะครับ จริงๆก็เป็นผ้า cotton 100%เหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่สไตล์การทอแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นผ้า
อ๋ออันนี้ก็จะเหมือน
cotton แบบวาฟเฟิลแบบรังผึ้ง
ซับน้ำได้ดีกว่าไหม
อันนี้จะซับน้ำได้ดีกว่า
อ๋อเขาก็เลยใช้ในพูลอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับสระว่ายน้ำ
ใช่
อื
แล้วก็แบบที่เขาชอบถ่ายแชร์ลงโซเชียลก็เก๋ๆอยู่นะฮะ
อ๋อ <laughs> แบบนี้นะ
ใส่เสื้อนะครับ
สำหรับใครที่ไปเที่ยวโรงแรมก็จะชอบแบบใส่บาสโลบถ่ายอ๋อเก๋ๆ
ใช่
อันนี้ก็จะสำหรับร้านสปาร้านนวดอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่แต่ก็จะจริงแล้วแต่ผู้ประกอบการจะชอบหรือแล้วแต่ที่บ้านจะใช้เลย ครับ
สำหรับที่บ้านก็ซื้อไปใช้ได้เนาะสำหรับใครที่ชอบ
ได้ราคาก็ดูที่ป้ายไหมครับ ป้ายอยู่ทางนู้นนะครับราคาทุกอย่างร้านนี้เรามีป้ายราคาหมดนะครับเพราะว่า
ไหนคะ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
อ๋อราคาไม่ได้แพงเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเริ่มต้นตั้งแต่300 บาทนะแล้วแต่ไซส์นะ
ใช่สำหรับ10ชุดขึ้นไปก็จะรับราคาส่ง
ขายทั้งปลีกและส่งด้วยนะคะ
ใช่ปลีกและน่องไม่ขายครับขายแต่ปลีกและส่งครับ
<laughs> เดี๋ยว เอ๊ะ <laughs> เนาะ เริ่มงง
เริ่มงงกับร้านนี้แล้ว
เริ่มรับมุกไม่ทัน
หมอนก็จะมีราคา100 กว่าบาทก็มีนะครับแต่เป็นหมอนใยสังเคราะห์ซึ่งเราไม่ได้โชว์นะฮะก็เป็นหมอนที่ขายทั่วไปตามห้างนี่แหละ
ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นปลอกหมอนใช่ไหมคะพี่
ตรงนี้จะเป็นปลอกหมอน ปลอกหมอนนะครับ ก็จะมีหลากหลายสีสันให้เลือก
ค่ะอันนี้คือมีหลากหลายผ้าด้วยไหมคะ
ผ้าจะเป็น cotton 100%ล้วนๆเลยแล้วก็จะมีความละเอียดนะฮะ400 เส้นด้ายต่อ 10 square centimeters แล้วก็ 480 เส้นด้ายต่อ
ค่ะ
10 SQCM
ก็คือมันจะมีความละเอียดกว่า ก็ยังไงอะผ้าของเราก็จะละเอียดก็จะดีใช่ไหม
อ๋ออยากรู้ใช่ไหมต้องมามุมนี้ อย่างอันเนี้ย
อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่าง
480 thread
ค่ะ
ต่อ 10 SQCM ใช่ไหม
อันนี้คือ
เนื้อผ้าเขาก็จะแบบลองสัมผัสดู
ก็จะมีความลื่นนะคะคุณผู้ชม
ฮะความลื่น
แล้วฝั่งนี้ก็คือ
อันนี้ก็จะเป็น 400 thread
400 เทส
ฮะ
คอตตอน 100% อ๋ออันนี้ก็จะแบบ
ใช่
ฝั่งนี้สีม่วงนะคะก็จะหยาบขึ้นนิดนึงแต่ก็
ใช่
ยังอยู่ในเกรดที่ดีอยู่
ใช่ซึ่งโรงแรม4-5 ดาวก็จะใช้อันนี้กัน
ก็จะใช้เป็น 400 T อันนี้เราก็เรียกไม่ค่อยถูกนะคะ
ใช่
<laughs> เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
thread ซึ่งอันนี้ก็เป็นผ้า cotton 100%แท้ไม่ใช่ที่ บางที่อาจจะเห็นรูปเหมือนอันนี้แต่
ค่ะ
เป็นผ้าที่เป็นผ้าไม่ใช่ผ้า cotton แท้ๆ
อาจจะเห็นว่าสินค้าเหมือนกันเลยทำไมราคาถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ในรูป อ่า
แต่ต้องมาลองสัมผัสดูว่ามันไม่เหมือนกันนะคะที่นี่จะเป็นเกรดดีๆเลย
ใช่ก็อยากจะทำความเข้าใจกับ คุณลูกค้าและผู้บริโภคนะครับ
นี่นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสีม่วงเลยเนาะแค่คนละสีเป็นตัวอย่างให้จับดูนะคะ
ใช่ครับและสีก็จะเปลี่ยนไปทุกๆ6 เดือนหรือ3 เดือนอะไรเงี้ยนะครับ
จะมีอัปเดตเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ อันไหนขายไม่ออกก็เอาเก็บไปนะ
อันนี้ก็จะเป็นผ้าคุณหนูก็จะมีผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดผมเนาะหลายแบบ
ใช่
สำหรับที่เขาใช้ในโรงแรมหรือว่าอยาก
มีโปรโมชั่นนี่
ไหนคะ
ซื้อ 3แถม1
มีนะ โอ้โห
สำหรับผ้าเช็ดหน้านะครับ
โหมีโปรโมชั่นสำหรับผ้าเช็ดหน้าเช็ดผมนะคะ
ใช่เช็ดผมก็65 3ผืน150 บาทสามารถ save ไปได้ถึง 45 บาท
คือถูกอยู่แล้วนะ ถูกอยู่แล้วนะผืนละ 30 บาทแล้วก็ 65 ถ้าซื้อ 3 ก็แถมไปอีก 1 นะคะ
ใช่
โอ้ไม่มาไม่ได้แล้วนะ
น้องรับไว้กี่ผืนดี
โอ้ยเดี๋ยว นี่ต้องมาดูมีลดให้
ปิดการขายเลยนะฮะ
อีกรอบไหมคะ <laughs> ก็นะ มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่ หรือว่ามีที่ร้านมีส่วนลดอะไรไหมคะ
อ๋อ สินค้าที่ลูกค้าชอบ
อ๋อยังมีอีกเนาะ
ซื้อกันก็จะเป็นพวกไอ้เนี่ย
อันนี้คือ
ผ้ากันเปื้อนซึ่งสีมันจะแบบ
อ๋อผ้ากันเปื้อนตรงนี้
สีมันจะกระตกกระตากนิดนึงนะฮะช่วงนี้สีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับอันนี้จะเป็นโทน
จะเป็นสีสันอ๋อ ก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆ
สีชมพูครับ
อันนี้คือผ้า
ผ้ากันเปื้อนครับผ้าคอตตอนหมดเลย
คอตตอน คอตตอน 100% เหมือนกันนะคะ แค่ 150 บาท
ใช่
ลดจาก 300 บาทค่ะคุณผู้ชม
อืม
ลดแล้วลดอีกนะ ร้านนี้ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ ใครที่กำลังสนใจอยู่เนาะ
ก็เป็นผ้าเช็ดจานที่เชฟใช้นี่แต่กระซิบว่ามีแบบพวก MasterChef ก็มาใช้ผ้าของเราด้วยนะ
ก็หลากหลายนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าสปาโรงแรมบ้านต่างๆเนาะ ก็มาดูได้นะคะ สินค้าที่ร้านมีเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
ใช่
พี่ที่ร้านเขาก็ใจดี
ผ้าเช็ดเท้าอีก
มากๆเอายังมีผ้าเช็ดเท้าอีกนะคะ คุณผู้ชมนี่
ใช่
เนาะมาดูก่อนนะคะ มันเยอะจริงๆ ก็มีหลากหลายสีด้วยเกรดก็พรีเมียมทุกอย่างเลย
อ่า
ราคาไม่ได้แพงเลยค่ะ
แต่ถ้าเราอยากให้บ้านของเราเป็นโรงแรมเราก็จะเสริมรองเท้าใส่ในบ้านไปอีก
เนี่ยให้ดูราคา อ่ะมีรองเท้า slipper ให้อีกค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ
ซึ่งที่นี่ขายกันเท่าไหร่ครับ
ฮะ80 บาทค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
เดี๋ยว อันนี้ลดทางร้านเลยใช่ไหมคะเนี่ย เห็นมีป้ายเซลล์ทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
นี่นะคะ slipper 80 บาทค่ะให้ดูอีกครั้ง
มูลค่าจริงๆก็ประมาณแบบ เกินกว่านี้อะไรเงี้ยแต่เราก็ผลิตเองเราเลยสามารถกดราคาได้
ใช่ เนาะ ก็อ่ะ อันนี้ให้ดูเรียกน้ำย่อยนะ ใครอยากดูมากกว่านี้นะคะก็
ครับ
ต้องมาที่ร้านเนาะ ยังไงเดี๋ยวรบกวนพี่ช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
ได้ครับก็ฝากยังไงครับ
ก็มีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างเนาะเดินทางมายังไงเผื่อใครสนใจอยากจะติดต่อแบบยังไม่สะดวกมาอยากจะโทรมาสอบถามก่อนอย่างนี้ค่ะ
<laughs> โอเค อ๋อก็จะมี add ไลน์ทางร้านได้จาก โพสต์ของ JJ นี่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรา
ซึ่งก็แนบไว้
ทิ้งโพสต์ไว้ให้
นะครับหรือเบอร์โทรนะครับให้เบอร์โทรดีไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวโชว์เบอร์โทรได้นะคะเดี๋ยวเราจะโพสต์ไว้ให้อีกทีนะคะ
เบอร์โทรตามนี้นะครับ
คุณผู้ชมสำหรับใครที่ต้องการติดต่อนะ
ใช่
ค่ะ
หรือหาจาก Google Map ก็ได้นะครับ search ชื่อร้าน
พิมพ์ว่าร้านโฮเทลพอเลยนะคะ
ใช่ครับ
หรือใครสะดวกเดินทางมาที่
ช่วยรีวิวให้5ดาวด้วยนะครับ
นะโอเคค่ะ ได้เลยหนูนี่แหละคนแรกเลย <laughs> พอสัมผัสแล้วประทับใจมาก
แต่มาสัมผัสก่อนนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ โอเคเนาะใคร
สำหรับมีโปรโมชั่นด้วยสำหรับผู้ที่ดูไลฟ์สดนะครับ แจ้งมาว่าดูไลฟ์สดมาจากไลฟ์สดนะครับ ก็จะลดสินค้าทุกชิ้นเลย 10%
โหจากที่ลดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แบบนี้คือต้องมาแล้วนะคะอ่ะใครนะคะสะดวกเดินทางมาดีกว่าเนาะเพราะว่าลดจากหน้าร้านอีก 10%นะคะ
ใช่
เนาะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆนะคะใจดีมากๆเลยที่
ได้ครับ ขอบคุณครับ
เสียสละเวลามาให้ข้อมูลกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งที่ JJ Mall กันเยอะๆนะ ก็ที่ร้านเขาใจดีมีส่วนลดให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สินค้าก็เกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีร้านค้าอื่นๆ ให้ช้อปปิ้งอีกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ใครที่นำรถยนต์มานะ เรามีโปรโมชั่นจอดฟรี 3 ชั่วโมงเลยค่ะ แค่ซื้อสินค้าใน JJ Mall ครบ 800 บาทขึ้นไปนะคะ รวบรวมใบเสร็จ แล้วก็บัตรจอดรถไปสแตมป์ฟรีที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น 1 นะคะ หรือว่าใครอยากร่วมสนุกนะคะ รับสเปรย์แอลกอฮอล์ฟรี 1 ชิ้นนะ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเลยค่ะ ไปรับสเปรย์แอลกอฮอล์ฟรีเลยที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น 1 เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ